โอวาทครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพพาน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของอาจารย์ไผ่ทองสุข รัตนบริขารพระวัดป่า ขอให้ทุกท่านมีสติสมาธิมีปัญญาเจริญในธรรมกันทุกท่านทุกคนนะครับ
ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้เราจะขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา พวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงทำหน้าที่อันเป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่นให้สำเร็จบริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
จงคบหาคนดีๆ คนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิต พวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้ พวกเขาจะพาเสียความตั้งใจไปด้วย จงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบๆตัวของเจ้า ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณ เมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้ว ทุกการกระทำของเจ้าจะดีงาม ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะการงาน หรือทำกิจวัตรอะไร จงเข้าใจมันเสียก่อน และพยายามทำให้ดีที่สุด หากเจ้าทำอาหาร อย่าทำเหมือนเป็นงาน แต่จงคิดว่ามันคือโอกาสที่ได้ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่ของสามี ดูแลลูกๆ และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้า ด้วยจิตใจที่ดี อย่าเห็นแก่ตัว และอย่าอยู่กับตัวเองเท่านั้น แบ่งปันความสุข ความร่ำรวยและมั่งมีของเจ้า ให้กับทุกๆคนด้วย จงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมา จงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน และเรียบง่าย เมื่อไรที่มีเวลา จงเฝ้าดูภิกษุ และฝึกทำสมาธิไปด้วย มันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้ และเจ้าจะรู้สึก ถึงความสงบในจิตใจ จำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวัน สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ คนเรานั้น ลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ คนเราควรจำไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ ดอกไม้ อากาศ น้ำ และท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เพราะงั้นเราควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัว และใช้ชีวิตของตัวเอง และคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลย เราจะ รู้สึกหงุดหงิดไหม หากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วล่ะก็ เราเนี่ยจะตายลงไหม หากเรารู้สึกขอบคุณ สิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้งามในโลกนี้ จำไว้ว่า เส้นทางของเรา ไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย จะละทิ้งโลกนี้ไป เราไม่เชื่อใน โชคชะตา ที่ไม่พึ่งพากรรม เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา และเขาต้อง รับผลการกระทำของตน พวกเราทำให้โลกที่เคารพ เต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกทรมาน กับความเศร้าและเจ็บปวด แต่ว่าโลกนี้ ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธะ แต่การจะทำแบบนั้น เราต้องปลุกความรู้ให้กับทุกคน และนั่น ก็คือหน้าที่ของ พวกท่านทั้งหลาย ความไม่รู้ สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธ ความโลภ ความอวดดี ความถือดี ความริษยา คือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้น ไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเรา จะสามารถใช้ชีวิตได้ อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีล สมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และ ด้วยการมีสมาธิชอบ คนที่นอนไม่หลับนั้น สำหรับเขา กลางคืนย่อมยาวนาน คนที่เหนื่อย สำหรับเขา จุดหมายย่อมอยู่ไกล คนที่ใช้ชีวิตอย่างมืดบอด และไม่เข้าใจความดีงาม ชีวิตของเขา จะมีแต่ความทุกข์ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่า จะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบ ด้วยความรู้ ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน
พุทธะ แล้วถ้าเราได้พบท่าน บนเส้นทางสู่การตรัสรู้ล่ะ
หากพวกท่านได้พบใคร บนเส้นทางตรัสรู้ อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดาย แม้พวกท่านเจอพบพุทธะระหว่างทาง ก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ ต่อให้พวกท่าน พบพ่อตัวเองระหว่างทาง ก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้ จงใช้ชีวิตของตน อย่างเป็นอิสระ อย่าได้ยึดติดกับผู้ใด ความรู้สึกดีงาม คือตถาคต หมายความว่า ทุกสิ่ง เป็นอย่างที่เป็น นี่คือกฎพื้นฐาน ที่ทำให้ดอกบัวงอกงาม ตถาคตนั้น ให้กำเนิดอนุรุทธะ และให้กำเนิดทุกคน ให้กำเนิดอานนท์ ให้กำเนิดจักรวาลทั้งหมด สิ่งที่ เกิดขึ้นจากตถาคต และสิ่งที่ ตถาคตกระจายอยู่ภายใน เราเรียกมันว่าตถาคต ศาสนาไม่ได้เกิดจากสิ่งใด และไม่ได้หายไปไหน ศาสนายังอยู่เสมอ และอยู่ตลอดไป
นับจากนี้ ข้าและภิกษุทั้งหลายจะเรียกท่านว่าตถาคต การเรียกท่านแบบนั้นเพื่อระลึกว่ามีธาตุของตถาคตอยู่ในตัวเรา
ถ้าหากว่าเราเกิดปวดหัว และยอมรับว่าการปวดหัวเป็นส่วนหนึ่งของตถาคต ความปวดนั้นก็จะหายไป เหตุผลคือ พลังครึ่งหนึ่งของเรา ต่อสู้อยู่กับความเจ็บปวด และอีกครึ่ง กำลังรักษาความเจ็บปวดอยู่ พลังทั้งสองส่วนนั้น ทำร้ายใจของเรา มากกว่าอาการปวดหัวทำหากเรานั้น ได้ยอมรับ ความเจ็บปวดนั้นรอยแยกก็จะถูกเติมเต็ม และพลังทั้งหมด ก็จะได้ช่วยรักษา ให้ความปวดนี้หายไป ชีวิตมีเคล็ดลับเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือกำจัดความกลัวให้ได้ อย่าไปกังวลเรื่องอนาคต หรืออย่าโศกเศร้ากับเรื่องอดีต หรืออย่ายึดติด กับคนที่กลัวอดีตของเรา มีความจริงของชีวิตอีกประการหนึ่งอชาตศัตรู หากว่าเรานั้นยึดติด กับคน หรือสิ่งของแล้วล่ะก็ เราต้องเสียมันไปแน่นอน เมื่อไหร่ที่เรา หยุดยื่นมือเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อนั้นเราจะเป็นอิสระจากทุกอย่าง
พระองค์ แม้ท่านจะจากโลกนี้ไป แต่ท่าน จะอยู่กับข้าจนวาระสุดท้ายของข้า เหมือนแสงแดดที่แผดเผาสำนึกของข้า แสงของท่าน จะส่องทางให้ข้าเสมอ
คนที่ใช้ชีวิตอย่างฉลาดนั้นน่ะ เขาย่อมที่จะ ไม่กลัวความตาย สังขารมันเน่าเปื่อยได้ แต่เสียงของเรานั้น จะดังก้องอยู่ ในใจของท่านและคอยชี้ทางให้
ได้โปรด พาข้าไปด้วยเถิดพุทธ
หากท่านไปกับเราด้วยแล้ว ชาวเมืองมคธของท่านจะเป็นยังไงกันเล่า ท่านคือราชา ท่านจะหันหลังให้หน้าที่ของท่านได้ยังไงกัน ท่านต้องรับผิดชอบผู้คนมากมาย นั่นคือหน้าที่ของท่านอชาตศัตรู อย่าละทิ้งจากหน้าที่ ข้าเคยบอกแล้วว่า ราชานั้น ถ้าปกครองอย่างดีงาม ชาวเมืองก็จะดีงามไปด้วย เมื่อท่านลืมตา มันคือเช้าของวันใหม่ ทำตัวให้เป็นเสียงดนตรี เมื่อเป็นเสียงดนตรีแล้ว ท่านจะเห็นหลักธรรมในตัวของท่าน แล้วจากนั้น ทั้งพราหมณ์ และเสนา อำมาตย์ทุกคน จะหวั่นไหวเพราะหลักธรรม พวกเขาจะถูกดูดกลืนเข้าไป และเมื่อพวกเขาเคร่งหลักธรรม ชาวเมืองทั้งหมดจะเคร่งหลักธรรมด้วย
ท่านจะช่วย ชี้ทางสู่ความดีงามให้แก่พวกเราได้หรือไม่
จุนทะ ชีวิตแต่งงานนั้น สำคัญคือต้องมีคุณภาพ ถ้าสามีภรรยานั้น มีสัมพันธ์ที่งดงาม ครอบครัวจะเจริญก้าวหน้า และความเจริญจะกระจายออกไปไกล ทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุข สามีและภรรยา ต้องยืนหยัดไปด้วยกัน ต้องอยู่เหนือ ความสัมพันธ์ทางกาย และความหวงแหนในทรัพย์สินเงินทอง ภรรยาถือเป็นส่วนหนึ่งของสามี ส่วนสามี ควรที่จะเคารพภรรยาเสมอ และต้องให้เกียรตินาง สามีนั้น ไม่ควรจะทำให้ ภรรยาของตนนั้นต้องอับอายต่อหน้าคนอื่น ส่วนภรรยานั้น ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ สามีก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน เขาควรอยู่ห่างจากสิ่งไม่ดี เขาต้องคิดถึงภรรยา ก่อนที่จะตัดสินใจการใหญ่ทุกครั้ง หน้าที่ของภรรยา คือรักสามีของนางเสมอ รักครอบครัวของสามี มาเป็นดุจดังครอบครัวของตัวเอง ต้องดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวของสามีเสมอ และให้ความเคารพแขกเหรื่อของสามี หากเจ้าสองคนเชื่อใจกัน เมื่อนั้นแล้วพวกเจ้าสองคน ก็จะเข้าถึงการหลุดพ้นพร้อมๆกัน อย่าเป็นทุกข์ไปเลยอานนท์ เราเตือนเจ้าอยู่เสมอไม่ใช่เหรอ ว่าทุกศาสนาเท่าเทียมกัน ชีวิตนั้น คือหนทางสู่ความตาย ความสามัคคีเตือนเรื่องความแตกแยก กระแสน้ำที่สูงขึ้น ย่อมลดต่ำลงได้เช่นกัน หากไม่มีการตายแล้ว จะมีการเกิดได้ยังไง เจ้ารับใช้เราด้วยใจและวิญญาณ เราซาบซึ้งใจยิ่งนัก เจ้ามีคุณสมบัติหลายอย่าง แต่เจ้ายังมี มากกว่านี้ ได้อีกเยอะเลยอานนท์ จงหมั่นเพียร แล้วเจ้าจะ อยู่เหนือสายใยแห่งชีวิตและความตาย เจ้าจะเข้าถึงการหลุดพ้นได้ พัฒนามันขึ้นจากความเจ็บปวด เรารู้ดี เจ้าสามารถทำได้ เราจะยินดีกับความพยายามของเจ้า อย่างแน่นอน อานนท์มีคุณสมบัติ4 ข้อ เขาพูดจานุ่มนวล เขายินดี กับสิ่งที่พึ่งได้เสมอ อานนท์มีความสุภาพ ต่อคนทุกคน และความเงียบของอานนท์ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครชอบ แม้แต่เราเอง อานนท์ เจ้าเชื่อฟังเราเสมอ โดยไม่เคยซักถามอะไร หลังจากเราละสังขารแล้ว เจ้าต้องสานต่อหลายสิ่งที่เราทำไว้ เรื่องสำคัญคือเรา สามารถชี้ทางไปสู่หลักธรรม ซึ่งทำให้เจ้าได้สัมโพธิญาณได้ เห็นความคงอยู่ในสิ่งที่พินาศได้ เห็นความสุข ในความทุกข์ได้ เห็นมนุษย์ในอมนุษย์ได้ เห็นความงามในความเกลียดชังได้ ความไม่รู้ ทำลายมนุษย์ จนแตกละเอียดเป็นผุยผงได้ แต่เมื่อเราตระหนักว่ามายาภาพเหล่านั้นจอมปลอม มันก็จะหยุด ความกังวลและความทุกข์ได้ จากนั้นความรัก และการยอมรับในตัวเองก็จะตื่นขึ้น มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน หากว่าเจ้า ไม่ใช่พุทธะ เจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนา และหากเจ้า สนใจในศาสนาพุทธ เจ้าก็คือพุทธะเช่นกัน อานนท์ ไม่ต้องเศร้าใจไปหรอก พุทธะอยู่ในทุกหนแห่ง ในใบไม้ ในแม่น้ำ หรือว่าในแสงแดด ลมที่สัมผัสตัวเจ้าก็คือพรจากเราอานนท์ เรายังอยู่ในดินทรายนี่ด้วยนะ อานนท์ เราอยู่ในตัวเจ้า เราอยู่ในใจเจ้า นอกกายเจ้าเราปกคลุมเจ้าจากทุกหนแห่ง
คนพูดกันว่าการเดินบนน้ำหรือเดินบนอากาศคือปาฏิหาริย์ พุทธะบอกว่าปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่เดินบนน้ำหรือว่าบนอากาศ แต่คือการเดินบนโลก ปาฏิหาริย์เกิดรอบตัวของเราทุกวัน แต่ว่าเรามองข้ามไป ฟ้าสีคราม เมฆสีขาว ที่เปลี่ยนรูปทรงทุกชั่วขณะ มีใบไม้หลากหลายแบบบนต้นไม้ เด็กเล็กน่ารักมีแววตาที่กระตือรือร้น เหล่านี้คือปาฏิหาริย์ของชีวิต
วิญญาณบริสุทธิ์นับหมื่นหมื่นดวง เดินบนหนทางแห่งความรักและเมตตาที่พุทธะเป็นผู้นำทาง รอยเท้าเหล่านี้เริ่มจากพุทธะเดินไปศรีลังกา เนปาล ทิเบต จีน พม่า อินโดนีเซีย เวียดนาม ญี่ปุ่น และอีกฟากของมหาสมุทรกว้างใหญ่คืออเมริกา มัน